เลจ้าเลจ้าสามถุงสาวแล้ว อีกจะคู่สิแจกฟรีจ้า ถ้าแจกฟรีถ้าลูกจ้า ลูก แม่ค้า ลูกค้าก็เริ่มเงียบพี่น้องเอ้ยเราจะไปไปค้าหลอกล้อนอยู่จ้าบัดนี้นะ นะคะเงียบแล้วค่ะ พอเด็ดออกแล้วนะคะ ผู้ชนนะก็ยังเงียบอยู่นะคะ
โอ้ทางผุดแจกกันไปกระทุก
ไปก็ขายเลยค่ะ มึงบ่แจกบ่มึงก็บ่ได้แจกบ่ไอ้นาย <laughs> มีแต่แม่ค้าพี่น้องโอ้บัดนี้นะ คนมาซื้อก็ย่างมาดูรายละก็เบิดเลยค่ะ แป๊บเดียวสวย
ทางนี้สามถุงซาวดิมาเอาเด้อ
ขายเล่กันสนั่นหวั่นไหวเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดพวกก็ยังหลาย ขายกันเองขายกันเองลอกกันด้วยจ้า ผู้ใดก็อย่าเอิ้นเยินเยินเคยซื้อแล้วเคยย่างเลาะ ทางนี้เป็นขายเสื้อผ้านะขายเสื้อผ้า เสื้อผ้ารองเท้า จะไปรองเท้าใส่ดิ หมูขายดีเลยพี่น้องหมูเพิ่นหลายหลายเบิดละบาง มะกอกก็มันอ่อน เห็ดนางฟ้า ข้าวโพดก็ยังหลายเนาะข้าวโพดหลาย ก็สบายดีเด้อจ้าเด้อสบายดีพี่น้องเจ้าค่ะ ชูมะเขือเทศเฮาเป็นยังคือเก่าแท้
สามถุงซาวรวมได้นี่อันนี้ก็สามถุงซาว
ถุงละบาทจ้า
อย่าว่าหลายมาในมันค่าขี้หมูนี่
<laughs>
บ่มักน้ำเต้าใด
ใส่มันเป็นในเงินนั่นถือมาน่ะใส่มันเบิดบ่ต้องถือมือ สิซื้อบ่ซื้อลาตีนะจ๊ะ
ถ้าบ่ซื้อลัดตีโลดดิ
เออ เออ ซื้อ ลูกมึงใหญ่แล้วนี่
ซาว
โอ้ยมันก็ที่ให้นั่นแหละ
เขาย่านเจ้า
<laughs>
เคยได้ยินเสียงดัง
บ่ให้เด้คันบ่ซื้อก็ลัดตีนี่แม่
อุ้ยนี่เรื่องคักอีหลี
เนาะ
ซื้อเมื่อบ่กินก็ซื้อเมื่อประบารมีเฮ้ยซื้อซอยเต็ง
เงียบระยะได้นี่นะ
ซื้อมาแขวนไว้แถวละหัวน่ะมันเหี่ยวคันบ่อยากก็ได้
สร้างว่า
<laughs>
หมากน้ำเต้า เออ
เออมันเต้าเฮ้ยพอดีหวานซ้ำนี่นะเฮ้ย
เออ
ขายเลเลเลจ้า
ซื้อเก้าบาทกินเป็นอาทิตย์ปุ่น
เนาะอีกทิศหน้าซื้ออีก
จากนั้นคาดขายนี่สิแจกพี่ถามเอาโลด
อ้าวเขาก็บ่ชื่อด้วยนะ
<laughs> ผักยังพอดีเอาเมื่อไว้เลย
หอมก็ห้าบาทห้าบาทก็ยังบ่ได้ขายเอ้ยห้าบาทกะผักหอมหลาย้
โอ ยพวกขี้ข้านปลูกนะมาซื้อนะเด้อผักนะเด้อ
ไอ้มีแต่ผู้ดูเด้อเอ้ยมาตลาดนี่มีแต่คนดู
<laughs> เฮ้ยมีแต่คนดู
เออ
พอดีเอาเมื่อไว้ชาวลอยสับเท้าขายบบดเนาะ
เออพอดี ไปลกเติบอีกอันมัดหนึ่ง
แต่ขายบด
เออเขาสั่ง จักมัด
หามัด
หามัดลกเติมอีกมัดหนึ่ง
โมเมนไปเก็บอะไรมาจากป่านนี่
เออเก็บก็ย่างมัด เก็บผักกาด
วันนี้พี่น้องเอ้ยกำละห้าบาทก็ได้
มันมีแต่คนดูเฮ้ย
คือว่าแหละ มีแต่คนรู้ ขายยาก
เมื่อแกงน้ำใหม่กินได้ผักคาเฮา
บางแน่จะมาข้าวโพด มาข้าวโพดต้มละสามถุง
ของเจ้าอื่นบริขายเนี่ย
ผักขี้เหล็กกระย่างหมักบวบกระย่างผักขี้เหล็ก
เมื่ออ้อมกินเองเฮาก็ได้
เมื่ออ้อมกินนะคะบริง้อหัวปอดไผ่นะคะบริไผ่บริชื่อกับบริง้อนะคะเออ
โอ้ยที่เท่าทู พูดพูดอย่างนี้แหละ
มาแล้วแม่มาซื้อลูกชิ้นนี่ซอยนี่ชื่อเฮ็ดซอยเลยนะ
<laughs> เมื่อยขายเมื่อยแหกปากเด้อ บ่ซื้อกับบริง้อนะคะเออย่างหลอกกันนะพี่น้องเอ้ย ตลาดเขาไม่มีความสงบเลยมานะ <laughs> เพราะว่าคนท่านนี้หูจักกันเบิดนะพี่น้องบ้านเดียวกันเนาะ บ้านไก่เฮืองเคียงบ้านเดียวกันหูจักเบิด
ผิดแล้วเฮ้ย ไปทางไหนเลยเฮ้ย บ้านน้อยฟางทั้งไก่บ่บางคน
ได้ยังแม่น้องน้องลิงพี่น้องแม่น้องลิง
เออมาอันนี้ <laughs> มาชื่อลูกชิ้นในลิง
ซื้อชิ้นลิง
ในลิงสิไปอัน ไปบรรณาจารย์ ไม่ใช่แม่ค้ามาใช้ทงเด้อเพิ่นเลือกแล้วได้ขาย
เอามานี่มามาเอาเงินมายืมดูเลย สิซื้อปีกไก่
คนเอียง หน้าตาสวยแบบบ่มีเงินพายมา
อันนี้เอาไก่เนี่ย น้องไก่ที่มาทอด
เอาน่องไก่เขาปีกไก่
ปีกไก่
ปีกบ่เฮไก่เขาเป็ด
ปีกมันอ่ะ กินให้ได้
ที่มาทอดให้เด็กน้อยกิน Thank you เบิดละบ่เบิดละบ่ เบิดแล้วนะกินเบิดแล้วเหลือแต่ของสดสด
แล้วกะเพรากล่องหนึ่ง ของสดสด
แดดออกแล้วแดดออก ลูกค้าก็ ลูกค้าก็เริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่แม่ค้า ย่าคือกันแล้วก็เอ้ย
เอาสามบาทเนี่ยกูซื้อนะ
โคตรข้าวเหนียวอ่ะเอามาชิมด้วย
ของมึงก็มาขายมึงเนี่ยซีมของกู
โอ้ยมันบานว่ะคนเหลืองเฮ้ย เฮ้ยมันก็เห็ดหวานขายเฮ้ยบัดมัน
ค่ะ
เร็วเร็วจ้าอยากขายจ้าบักหยาคาคิงสำหรับคนที่ พวกที่ขี้ข้านปลูกนะมาซื้อทางนี้ หากินแล้วกูกินบูธหาเครื่องคนละเครื่อง
ขยันเขาสิขายอยู่
<laughs> คนดูก็สิขาย
ว่าอะไร
มาซื้อผักมาไว้กินแน่พวกขี้ข้าน
ของยายหอยละเต็มอยู่อ๋อมันมีนั่นน่ะ
ห้าบาท
ว่าได้อึดมักเล่นนั่น อันนี้กันตอนนี้เราสั่งไปแล้วมันจะไปกินได้ไหม อ๋อมันได้แล้วมันได้เรามาให้แล้ว วันที่สิบแปดเด้อเอาบุญเด้อ
ถือว่าชุกบอย
มึงว่างบ่
กูไปมุก
มึงสุกนะเอามาฮัดเด้
บ้านอยู่บ้านอยู่
มันว่างก็มาห่อขนมซอย
ที่นี่ขนาดนั้น
เนี่ยไปย่างแป๊บเดียวบางแล้วค่ะ
ของอันนี้แล้วซื้อซอย
เร็วเร็วจ้าบ่ซื้อเก็บแล้วนะคะ
ไม่บักซาลี่เจ้าบักซาลี่อยู่นะ ไปตั้งมันเลยตัวนั้นน่ะ
เมื่อไง
อะไรนะมันเรียกบักซาลีสิบบาทบักซาลีเขาเหนียวน่ะมาต้มน้ำหวานมันเสพได้ มันเหนียวเหนียวน่ะ ของเราเหมือนแต่ว่า ไปต้มน้ำหวานใส่ข้าวเขาเอ้า ไม่ห่อกาบ โอ้ซาลี
มีแม่ค้าหลายปกติบ่
กะลายอยู่นี่ครูทิศเฮ้ย
เออกูหังก็จะมานี่ก็เริ่ม
สมองปกติแล้ว
จะมองกูบ่
สมองปกติ
เริ่มแล้วเว้ยตะกี้จะไม่ไหม้นะบ่จักหยัง ใจคือการถ่ายจะให้คือให้โดยใดถ้าใจบ่ดีนะ
ปิดหีบแม่พันเลย
จะเป็น
กับหมูซื้อผักซอยเนี่ยมะ
หืม
มึงเนี่ยสิบบาทนะ
ฮะ
โคตร ซื้อซอยนะ
นั่นละมาโอ้ย
ผักจ้าผักใหม่ๆสดๆ
เอามาแล้ว
แล้วทิ้งขึ้นรถได้แล้ว
เท่าไรเท่าไรเออเท่าไรจะกิน
เริ่มเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยข้าเจ้าก็เริ่มเก็บแล้วแม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้วมันแดดออกแล้ว ของสดทั้งนี้จ้า
เขาผักอันนั้นโลละแปดบาทหนึงปีกมัน นอกมันละก็เก้าสิบ
บักอันนั้นตื่นแล้วบ่
นั่งนั่ง
ลูกชายน่ะก็นอนโคโลอยู่
ว่ากูยันมึงลงรถเด้อบอก
<laughs> ลูกชายยาย หลาน นอนกูดสูด
ซื้อหยังสิ
น้องไก่มาทอด
เป็นอะไรรถต่ำใช่แล้วบ่
ฮะ
มันเป็นหยังติ
เปิดต่ำนะ ใครแน่แล้ว แต่ไม่ไม่หลงหลงลืมลืมอยู่เอาจำยังบ่ได้ จำคนยังบ่อยากได้
ค่อยๆเก็บพี่น้องกับพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อกัน
เล่เล่อย่าขายอย่าขายเล่เล่เล่ บอกบ่ซื้อก็บ่ง้อเลยนะคะเก็บแล้วมันแดด
น้ำอ้อยก็ได้ขายอยู่ อันนี้ พอดีมีผู้ซื้อก็เมื่อน
บ่ซื้อเขาก็ให้งัวชีวิตว่าปลอดภัยพักเฮา <laughs> ข้าวโพดยังหลายหลายของไปครับผม
โอ้ย เจ้าของขึ้นรถผิดกันว่าซั่นนี่
สิเบิดก็บ่เบิดเนาะซูบักทั่วก็เหลือกำเดียวเนี่ยมาแจกมาให้แต่เช้า
หายไป เอาไปเขาจะไปกันดิ
ปกติมันก็ลดอยู่แล้ว
เอามาตับมา
โดยขอบใจละลายๆเด้อ อันนี้หมูยอสันสามอย่าง
ไปเด้อเมื่อเด้อเมื่อเด้อ
ปลาหมึกเนี่ย
เอาเต่า
มาพี่ลูก
ใช่ เนี่ย
ในจักเดือนแหละนี่
ปี
รถเฮาบ่ได้เต็ม
กับหนึ่งเดือน ปีหนึ่งเดือนเลยเด้
อ้วนมาพี่อ้วน
ไปให้ป้า
โอ้ยเก็บมันนะสู
ปั๊บปั๊บ
เอามาแบ่งมานี่นะเว้ย
อุ้ยเรียกมามันกระตื่นติอุ้ยลอยมันสิหาย
มันสิใหายยังเอามันไปโลด
น่าละ
นั่นเด้นะป้าสิพาไปชื่อชุด
จะมั่มเจจริงนะน้องนาง
สิพาเพิ่นมา
ไปขี่รถพอขี่รถเมื่อปานละพก
ไว้จะทอด
ลูกบาทเลย
ป้าด
ว่ามาละลุกละบาท มาไปแล้วไปแล้ว
ลมบันขยะขยะขยะ ขยะยาย
เราบ่โฮมไว้เนาะ
โอ้ยมันใช่ญาติจะทกง่ายไว้
ตรงเงินมาเลยแล้วก็ปลิวไป
เอาได้แม่
ฉันน่ะเพราะว่า
เก็บเลยจ้ะเก็บเลยจ้ะ ข้าวโพดจนละลายเลยยังลาย เก็บแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บแล้ว
จ้ามากระโพดจ้าเมื่อให้งูงัว เก็บห่านพี่น้องเก็บห่านเมื่อแล้วขายที่แม่บ่ได้ขายเลย ข้าวโพดได้ขายอยู่มันสองมัน
บ่ได้ขายกับบ่ได้เนาะ
ข้าวโพด จ้า น้ำอ้อยก็พอได้ขายอยู่ขวดน้อยเนาะขวดใหญ่บ่ได้นั่น
ข้าวโพดจี้ เอามาจี้กินอยู่งานเฮา
แม่นแม่น ข้าวโพดนะคะทั้งขายทั้งแจก ขายน้ำซื้อน้ำจ้านี่ซื้อน้ำเนียมน้ำครบ เอามาเอาแค่หาบาท
ให้แล้วรถ
เอาทงมาใส่ให้แล้ว
ยายเราขอซื้อกินห้าบาท
ห้าบาท
พอได้เห็นเมื่อ
จ้าพักได้ไม่ใหญ่ตัวได้ซุป ตัวนี้นะจะ เอาสองอันบ่
สิบบาทเจ้าหมากราคาสิบบาท เอามาฝากลูกบ่ ให้หลาน ซื้อให้หลานกิน
นะคะนี่ก็จะเบิดแล้วเห็นไหม วิธีการขายห้าบาทสิบบาทก็ขายไปเถอะ
ดูสองหมากมาเล่นสิบห้าบาท มันกี่ฮือเมื่อบ่
มีให้เรา อ่ะเอามามาให้อีกมา
วันนี้บ่
ไม่ใช่ใช่
เอาเบิร์ดใส่บ่
ห้าบาทนะ
มันทันได้ชุกดีแม่
มันทันได้ซุกได้สิเมื่อและบ่
บ่ซุกแล้วมันสิมาจี้เองละจ้า
เอามาจี้อยู่หันบ่
อ้าว
เอาตรงมาใส่ให้เราได้ไหม
ให้เราบ่ทันเราเราจะได้เก็บ
โอเค
อ้าว
แม่เอาเมื่อบนนะเออ
เบิดแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะอ้าว
ขอบใจเด้อเบิดเรียบร้อยพี่น้องข้าวโพด
<laughs>
แถมกระแถมแจกแจก
เอาใช้แค่อันนั้นไปก้อนลงจะขีดผ่านออก
อันนี้เฮาได้สมัย
บ่เต่าเนี่ยมาตั้งมันลูก
ผู้ดิบผู้ดิบนะบ่ขายบ่พักห้าบาทนะเนี่ย
เอาเต่า เอ
บ่หาขายบ่พักห้าบาทผู้ดิบ
อ ไม่ใส่เลย ผู้ลงก้นเลย
มาจี้ให้ลูกกิน
เอาให้แน่เศร้าบาทนะ
ค่ะ
มาจี้ให้ลูกกิน
เฮ้ยเอาตัวต้มแล้วเลยเป็นยังเฮ้ย
บ่ขอยอยากอันเออต้มมีบ่
อย่างเงี้ยอีกเลยบัด ตัวต้มจะมีจ้า
เออเอามา
แม่เอาตัวต้มหรือตัวบ่ต้ม
ตัวต้มก็ได้
เมื่อมันจังบ่ยากคันจี้ก็เอาหมากตัวบ่ทันจี้
หรืออยากเลือกไหม ให้เลือกบน
เอาให้ร้านละสามบาทนั่นนะ เบิดนั่นแหละ ไป เละแล้วรถ
ให้เรามากินลูกหลานเรา
เก้าบาทเบิดนะ
ได้คือกัน
ท่านเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำกินมือของไว้ก็ได้ท่าน
อ๋อหันหมดแล้วไปขี่รถเลยไปคุกโคกเลย
<laughs> มาเมื่อเช้าแล้วก็ขี้คอกันมา
บาทที่มันเบิดแล้วบอกขี้ข้อดอกเฮ้ย
เบิดหยัง มาเพียงได้ชื่อกระทางกระเถิงอยู่นี่นะ
กระทั่งกับเป็นยัง
อดีตชายนะกบเอา เมื่อละเด้อเมื่อละเด้อ
น้ำกินมึงได้ในกระตุกในหัว
ติดงานไปที่ได้มาอีกบัด
กระตุกกับอันกระทั่งกับกระทั่งเป้าดอก
อาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ลงมา ขาดมันไม่ขาดแต่มันต้องลาก เมื่อกระลากขาดหัวลากไว้สะไปได้มาขายมือบุญเด้อ โอ้จะสิได้ขายบ่เฮ้ย ผ้านะเฮ้ซะก่อนจังเอาขึ้น
เย่หอเย่แห่ยอดพระเออ อ๋อบุญบ้านยังมียกยอดช่อฟ้าพี่น้องนะบุญบ้านนี่นะ
มีลำเรื่องมีทางวง จ้า ลงดนตรีนะลงนี่แหละ ลำเรื่องลงในบ้าน
มีวงดนตรีเดี๋ยววงดนตรีที่มาลงนี่
ยักแล้ว
มาลำเรื่องสิลงไปลงพุ่น
เออ จ้าคือบ่เคยมาจักเทื่อแค่นี้เขาบ่เคยจ้า อ่ะมาเบิ่งยังอันนั่นแหละยังบ่จัก
มึงซาดินทรายนะเขา นะจ๊ะ
เดี๋ยวแม่สิ
อยากขายจ้ะอยากขาย
ค่ะก้อยจ้า บ่มีคน
บ่ซื้อก็บ่ได้ง้อนะจ้าเมื่อละจ้า
อืมบาทจื้อไว้ บ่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  อาจ้าจ้าจ้า
อยากขายจ้าอยากขาย
จ้า
กินแล้วสวยกินแล้วรวยต้องกินบักพริกห่าวจ้า
โพดขายน้ำอ้อยขายมันแหละขายผัก
ป้าดบักม่วงคือโรคแท้น่ะทุกคนโพดดูซุ
มือได้เพิ่น
อึดเนี่ยมาขามปะขากะลูกค้าก็มาถามว่ากระนำกระท่อม
น้ำอ้อยบ่เจ๊
จ้า
น้ำอ้อยอ้ายขวดละห้าสิบบาท
น้ำน้ำส้ม
เก็บให้ซื้อไว้ๆแน่เพราะว่าเขาหนังสือมันมาฮอดช้า
ให้ไปซื้อกัน เนี่ยมึงบอกคนเราแล้ว
แม่นหนังสือน่ะมันมาช้า มันมาแต่เหิงมันมาฮอดช้าเดี๋ยวเขาให้ส่งไว้
เนี่ยนักพูดว่ามันเก็บแต่พี่ลงไปเอามันได้กลุ่มช่องมือมันยังดีอยู่
เด้อ
โอ้ยนี่ชุดเจ้าเป็นหมู่กันอยู่อู้
เออจังมา
เป็นหมู่กันของหาเฟซบ่พอ
ไม่ตายแต่หัวมันเลยแหละบอกกูน่ะเฮ็ดบ่เป็น
ทักไปเอาเอาเฟซเราทักไป
นี่นี่ ได้เร็วนี่เจ้าก็เขียน
ไม่ใช่ได้ลูก แม่ก็เห็นอยู่มันน่ะอีมันรุ่นไปบ้านโพนน่ะนี่อีมันรุ่นไปบ้านโพนว่าฉันก็เว้าอยู่ได้
เอาบ่แล้วเจ้าก็เขียนเอา
เออแม่ก็เขียนเขียนจังได
เจ้าน่ะจะเขียนเป็นอยู่นี่มันก็เขียนแบบเจ้าสิเขียนหยัง
เออ
บ่เขียนก็เว้าเอาก็ได้เว้าแล้วก็ส่ง
เออนี่เจ้าเว้าเอานี่ง่ายสุดนี่ เจ้ากดแล้วเจ้าก็เว้าแล้วแล้วเจ้าก็ส่งแบบนี้
บอกลาวิธีเว้าเนาะได้นั่น
นี่กดในนี่เด้อนี่
เข้าใจอยู่แม่แม่เข้าใจอยู่
โอเค
อืม
นั่นแหละจ้ะ
แม่เข้าใจอยู่เออ
ต่อมาหลายๆอย่าง
ลืมบอกอันนะให้บ่แดกออกเอาขาอุ สี่
เมื่อแล้วจ้าเมื่อแล้วค่ะ
อันนี้ก็ตกแตก จับใส่ขาเอาติ
กูก็เลิกกันกับอันนั้นแหละร้อยหนึ่ง
เจ้ามีอย่างนั้น
จับจับจะข้าวกูย่านเอามากูจะมันทอดกับเตา อย่าบ่เลิกกันกับหยัง เออกระยา
เดี๋ยวได้กิน
เมื่อย พี่น้องจ้ามันแล้วพาจากกันเลยจ้า เออก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสบายดีเด้อ สบายดี หอดแล้วไปสำนีกับเมื่อยเด้ มาบวบถุงเดียวก็บริขายห้าต้มช่วย มาโคตรเกลือถุงหนึ่ง
กินเองได้กินเองสิใส่เห็ดสลัดกิน
เออ ไปเฮ็ดสลัดกินเออบอกว่า
น้ำมันยัง
แม่นแม่นบอกว่ามันซื้อผักมาเฮ็ดสลัดเอาไปเฮ็ดใช้สลัดกิน หมักบวบก็ไว้ใช้แกง ไว้ใช้แกงหน่อไม้เด้อบักบวบนี่
เคผักคาก็ซื้อมาเลยเรียบร้อย
มื้อเจอเขาอีทีเขาจะมาแกงหน่อไม้ มื้อนี้เขาบ่ว่าง บอกแกมื้อจะไปซื้อหน่อไม้สดมาแกง มื้อหานอนก็นอนบ่อิ่ม มานอนก็ ตั้งแต่ตีสี่นะชู โอ้ย